สวัสดีครับวันนี้ผมมีคลิปมาฝากนะครับ คลิปของเจนาเรานะครับ เจนาคนไหนคนนี้แหละฮะ ปกติเราจะได้ยินเสียงเจนาเป็นเสียงผู้หญิงนะครับวันนี้มีเสียงที่สอง และเสียงที่สามที่เขาซ่อนไว้อยู่นะครับ เป็นเสียงความลับที่น้อยคนมากจะรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามแคน เอ เอส ด้วยนะครับ Channel Joy Channel หลักนะครับ ส่วน Channel รับคนเชิญ Channel นี้นะครับ เอ เอส เลยนะครับ Channel หลักก็เป็นชื่อเต็มแคนนะครับ อย่าลืมพิมพ์ข้อแคนนำหน้านะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว เรามาดูคลิปกันครับผม อย่าลืมเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ
กดอินมาทั้งทีมเจอเล่น carry แม่งก็กด carry ทั้งทีมเลยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมลืมเปิดเสียงไมค์ฮัลโหล ไอ้ รับสดี้ไหนไหนพูดใหม่ดิ ไดีนมา
เฮ้ยได้ยินปะ
ไหนไหนอีกรอบดิอีกรอบดิ
เออได้ยิน
พูดดังๆดิพูดดังๆดิ
พอเถอะอีดอก
อ้าวมึงมึงไม่ใช้เสียงผู้ชายอีกแล้วเหรอไอ้ตุ๊ด
<laughs>
ไหนไหนมึงแอปแมนใหม่สิ ตุ๊ด
เดือดแล้วเดือดแล้ว
ตุ๊ดไหนไหนแอปแมนใหม่ขออีกรอบนึง again please
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้โหมึงได้สามเสียงเลยเว้ย
โอ้โห
ตายห่าแล้ว
ได้แน่นอนว่ะ
ขอเสียงแมนแมนขอเสียงแมนแมนรอบนึงรอบสุดท้าย เร็ว
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
โอ้เจ๋งมากครับ